มื้อนี้เด้อจ้า สำหรับค่ำคืนนี้กะเวลา 5 ทุ่มกว่าจ้า ดลยา แสงทองเนาะ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักหุ่งรอบดึก ตำบักหุ่งอีหลีเด้ บ่แม่นแนวอื่นใด ตำบักหุ่งอีหลี แซ่บๆ เลย ตรงข้ามร้านเริงระยำเจ๊โฟ เริงระยำ อันนี้คือสิ อันนี้ตำให้ไผนี่
ตำให้คุณแม่ดลจ้า
ให้แม่ดลยา แสงทองบ่
จ้า
เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ
จ้า
แม่อุตส่าห์มาซื้อค่ะ เบิ่งแม่ค่ะ
โอ้ย อยากอายเลย
น่ะ นี่ล่ะผู้ข่อยติดอันตำบักหุ่งลาวน่ะ ปลาแดกใส่สูตรจั่งใดคือแซ่บแท้
ก็ไฟตายเหรอเจ๊
ไฟตาย
อันนี้ปลาแดกต้มบ่
ตายเหรอ
จ้า มีปลาแดกต้มแล้วก็ปลาแดกตวงจ้า
อ๋อ แล้วเธอใส่ผสมกัน
ใช่ค่ะ อ๋อ เป็นสูตรของทางร้านนะคะ
เป็นสูตรของทางร้าน ใส่ปลาแดกต้มกับปลาแดกตวง เปิดปลาแดกตวงให้นะ อ๋อ เป็นโตโต แล้วก็มีปู
จ้า ปูต้มแล้วจ้า
น้ำลายแตก แล้วก็ไข่นึ่งพี่น้อง ไข่นึ่ง มันละคักแท้ พี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บ นี่ นี่ น้องบ่ได้ยั่วแฮง เพราะว่าถ้ายั่วแฮงมันจะเละ นี่เป็นสูตรเคล็ดลับของเขา เนี่ย